ไปดูเขา service ให้รถลูกค้าหน่อยนะครับวันนี้ มีลูกค้ามาซื้อรถนะฮะ ก็เป็น Dahon นะฮะ Route สภาพโคตรดีเลยนะฮะ นี่มี Dahon อะไรเนี่ย โอ้โหนี่ Dahon อันนี้คือ Dahon Espresso นะฮะ กับอ่า Cadenza นะฮะ เป็นอ่าจะว่าไฮบริดหรือเสือหมอบก็ได้นะฮะ ที่พับได้นะของ Dahon สี่คันเลยนะ นี่ฮะ นี่มี คันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ นะฮะ ขออนุญาต ให้สมาชิกดูหน่อยนะฮะ นี่คันนี้แบบสภาพนี่ดูสีไม่มีรอยเลยนะฮะ นี่หลายคนคิดว่าเราเข้ามาที่โชว์รูมรถใหม่นะ <laughs> อันนี้คือร้าน K-Bike หนึ่งหกแปดนะฮะ ไอเนี่ยรถมือสองนะฮะ ดูสภาพเนี่ย อันนี้ยังอยู่เลยเนี่ย ของผม ผมบอกให้นะว่าผมซื้อมานี่หายไปแล้ว หลุดไปแล้ว <laughs> ผมซื้อมาใช้เนี่ย สภาพยังไม่ดีเท่านี้เลยนะ โอ้โห นี่ดูเงานี่ สีสวยจริงๆนะฮะ ตอนนี้เขากำลัง set up อยู่นะฮะ โซนนี้ลูกค้ามายืนได้เลยนะ มายืนดูได้เลยนะ ถ้าเกิดอยาก set up รถนะฮะ อยากจะจะได้ดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเอาไปใช้แล้วเกิดตรงนี้มันมีปัญหาเราจะทำยังไง นี่นะฮะ คุยกับช่างได้เลยนะ แต่ช่างก็จะพูดน้อยหน่อยละ <laughs> ช่างขี้อาย <laughs> อ่า ช่างขี้อาย ช่างขี้อาย ไม่เป็นไร นี่ เนี่ย ตรงนี้พับได้นะ อ่า คุณ คุณลุงพับเป็นแล้วเนาะ พับเป็นหมดแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเขาก่อนจะขึ้นรถ เดี๋ยวเขาจะจะบอกวิธีพับอีกทีหนึ่ง รับรองว่าพับ Dahon นี้สบายมากนะครับ ไม่กี่จุดเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุด ถ้าพับคล่องๆนี้นาทีเดียวจบ โอ้โห โคตรเร็วเลยนะฮะ ถ้าเกิดกลางเนี่ยไม่ถึงนาทีนะ เพราะว่ากลางจะง่ายกว่า กลางจะง่ายกว่าพับ อันนี้สีเขียวนะฮะ สีเขียวเขาเรียกสีเขียวอะไรเนี่ย สีเขียวหัวเป็ดหรือเปล่าเนี่ย หัวเป็ดมันสีนี้เหรอ <laughs> สีเขียวใบไม้แก่ดีกว่าไหม เนาะ จะเรียกอะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่แต่ว่าสีมันสวยจริง นี่นะคันนี้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหตายแล้วหกพันกว่าบาทเอง เมื่อสองปีที่แล้วนะผมออกมาสองคันเลยนะฮะตอนนั้นผมยังไม่รู้จักร้านนะฮะว่ามีร้านมือสองที่ไหนผมไปออกของใหม่ คันละหมื่นสามพันเก้าร้อย <laughs> สองคันรวดเลยออกให้ลูกนะฮะรุ่นนี้เลย นะแต่ว่าเป็นตัวหนังสือใหญ่นะรุ่นใหญ่อันนี้รุ่นเล็ก คันนี้ล้อสวยด้วยล้อ ล้อเขานะเป็นขอบเหลืองด้วยอ่ะ เด็ดขาดจริง นี่นะ Dahon Route นะฮะ คันนี้น่าจะหก speed เนาะ นี่นะเขาเซ็ตเกียร์ให้หมดนี่อันนี้ นี่เขาเปลี่ยน shifter ให้ด้วยนะนี่ นี่พลาสติกยังอยู่เลยเนี่ย นี่นะฮะ เปลี่ยนของใหม่ให้ด้วย โอ้โหนี่คือของของเก่ามันเสียเนาะของเก่าที่มาน่าจะมีปัญหา เนาะ นี่นะฮะก็เลยเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนี่ shifter ตัวนี้นี่พลาสติกยังอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยพลาสติกเนี่ย โอ้โห กระดิ่งดังไหม อ่า กระดิ่งไม่ดังหักคะแนนนะ <laughs> ฮะโอเคไม่ควรช่างดีกว่า นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวต้องลองไปลองดูนะฮะ อ่ะโอเค นี่นะฮะอันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ มีรถอีกหลายแบบอ๋อนี่ Bianchi Kuma นะคันนี้โอ้โหนี่คันนี้ คันนี้สีสวยใช่ปะ โอ้โห Bianchi Kuma คันนี้เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม เนี่ยฮะแล้วก็มีพวกขาไก่นะ สายขาไก่ใครชอบที่หายไปหลายคันแล้วนะจริงๆยุบไปเยอะเลยนะฮะจริงๆมีเรียงตรงนี้เนาะเป็นสิบ สิบ สิบ สิบห้า สิบหกคันหายหมดละ ก็โอเคนะฮะ นี่อันนี้จานหน้าสามใบนะอันนี้นี่นะฮะที่นี่มีนะ Dahon ล้อใหญ่ที่แบบพับได้นะฮะเนี่ย เนี่ย อ่านี่ลูกค้าเขาก็คือเขาดูดูอยู่นะฮะก็คือใครที่มาซื้อรถที่เนี่ยสามารถเข้าไปดูเข้าไปคุยกับช่างได้เลยนะฮะเพราะว่าช่างเขา สบายๆนะฮะ นะแต่ถ้าจะขอเพิ่มนี่ต้องขอคุยกับเจ้าของร้านนะ <laughs> จะขอให้เพิ่มนะมันมีมูลค่านะมีราคาเนาะ เนาะใส่นะแต่ว่าจริงๆรถเขาสวยอยู่แล้วล่ะนะ มาเนี่ยแทบจะได้ของดีเนี่ย Dahon เนี่ย เนี่ย นะ Dahon full sub <laughs> Dahon มีเยอะนะฮะอันนี้คือรถที่เนี่ยมีรถใหม่มาลงเนี่ยอันนี้คือรถแต่ก่อนตรงนี้เต็มนะขายหมดแล้วเนี่ยเรียงเป็นตับๆเนี่ยโอ้โหขายไปเยอะเลยนะฮะหลายคันเห็นบอกว่าเดือนที่แล้วฟาดไปเป็นร้อยนะฮะ หลักร้อยนะขอโทษนะแล้วอันเนี้ยอันนี้คือโซนที่รถที่เข้ามาใหม่นะก็ Dahon ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยเป็นร้อยคันเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ติดตามช่องนะผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะใครที่เป็นสายจักรยานเนาะ จักรยานพับจักรยานอะไรเนี่ยเห็นบอกว่าเฮียแกบอกว่าอยากอยากซื้อใส่รถนะฮะไปปั่นต่างจังหวัดเนาะ โอเคนะฮะ
สวัสดีค่ะ ร้านจักรยานที่เนยขายอยู่เนี่ยค่ะ เป็นร้าน K-Bike หนึ่งหกแปด สนใจจักรยานคัดเกรดนำเข้าญี่ปุ่นนะคะ มาดูที่นี่ได้เลย สวยๆ เสียๆนะคะ